เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ได้จัดพิธีบุพเปตพลี ครั้งที่ สี่ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้บรรยายธรรมะอันทรงคุณค่า ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดธรรมนิยาม ส่วนผู้แทนเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร ถวายเครื่องห่มกันหนาว และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศงานบุญในวันนี้ สาธุชนทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระ โดยได้ชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธได้แสดงออกต่อผู้มีพระคุณ แม้ว่าท่านจะละโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับท่าน เพื่อให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์ และมีความสุขในสัมปรายภพ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวันสร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ